สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเกมคริปโตนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอพูดนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเชิญชวนมาลงทุนนะครับผมหรือว่าแนะนำการลงทุนนะครับผมเป็นแค่คลิปรีวิวเกมนะครับผมแล้วก็นำข่าวสารใหม่ๆมาบอกกันนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูด การอัปเดตของเกม Kawaii Islands นะครับผม คือตัว Kawaii Islands นะครับผมเขาปิดปรับปรุงไปเมื่อเช้านะครับ คือวันที่ 13 นะเดือน 10 นะครับผม เขากลับเข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนหนึ่งเลยคือด้านขวาบนเห็นไหมครับผมที่เป็นรูปเรือเนี่ยนะเขาไปใช้เหรียญของเขาแล้วนะครับผมเหรียญ KWT นะเหรียญ Kawaii นะครับผม แล้วก็ เอาระบบ Off-Chain มาใช้แล้วนะครับผม ก็คือเมนูตัวแรกก่อนนะครับผมตัวสีนะ สีเนี่ยยังทำ50 ผลไม้เหมือนเดิมนะครับลองช่องแรกนะครับผม ช่องที่2เนี่ยรับของนะครับรับของเนี่ย ไม่เสียเงินแล้วนะครับผม คือแบบรับมาได้เลยนะออกมาได้เลย ส่วนช่องที่3เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดรวมกับการทำของเลยนะ อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับผม การทำของ เหมือนกันครับผมคือ ทำของยังใช้ของ5ชิ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ รับของไม่เสียค่าแก๊สแล้วนะครับผมแล้วก็ตัว NFT ตัวเนี้ย ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าตัว NFT ตัวเนี้ย หมายความว่าถ้าเกิดเราจะขายเราจะต้องเอาตัว ที่เราคราฟมารับแบบไม่มีค่าแก๊สนะครับมามิ้นก่อนนะ มามิ้นคือเอามาสร้างให้เป็นอยู่ใน ตลาดก่อนพูดง่ายๆนะครับผมคือเหมือนว่าเอาของไปลงทะเบียนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆให้ดูกับตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ สีฟ้านะครับสีฟ้าของผมนะมีอยู่2นะครับผมใน ช่อง NFT นะ แล้วข้างล่างด้านขวาเนี่ยที่เขียนว่ามิ้นเนี่ยมีอยู่3เห็นไหมครับผม คือถ้าเกิดผมอยากจะเอา3อันนี้ไปขายนะครับผม ผมก็ต้องมากดมิ้นตรงนี้แล้วก็ เสียค่าแก๊สนะครับผม เข้าใจไหมครับคือเท่ากับว่าผมมี5นะ แต่ความจริงเนี่ยมันโชว์แค่2นะครับผม มันโชว์2นะด้านซ้ายนี่นะครับผมแต่ความจริงผมมี5ก็คือตรงนี้อีก3นะ รู้ได้ไงว่ามี5นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตรงนี้ ผมจะ craft ของอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ เรามากดตรงสีนะ สีฟ้าเห็นไหมครับ ของผมมี 5/2 ก็หมายความว่าผมมี 5 ชิ้นนะครับผม ส่วนอีก 2 อันที่เป็น NFT แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น NFT เราเข้าไปที่ตลาดนะครับผม Market นะ ปึ๊บ แล้วมากด My Account นะครับผมมาดูที่สีเนาะ ดูที่สี เห็นไหมครับ ผมสามารถเอาสีไปวางขายได้แค่ 2 อัน คือสีฟ้าที่มันขึ้นให้ผมนะ แล้วก็สีพวกนี้คือเป็น NFT หมดแล้วนะครับผม NFT หมดแล้ว มาดูในตัวเกมใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อย่างสี นี่ครับ ช่องแรกสีฟ้าเห็นไหมครับ มี 3 นี่นะ สีฟ้ามี 3 นี่ก็แสดงว่า อันเนี้ยยังไม่เป็น NFT นะครับผมก็คือยังเอาไปขายไม่ได้ แต่สามารถ craft ของได้นะครับผม ส่วนถ้าไปกดช่อง NFT เราจะมี 2 อันนะครับผม แล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ บวกแป๊บหนึ่งนะครับ คือเมื่อกี้ผมลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะ craft สีแล้วก็ craft ในช่อง NFT เลยได้ไหมก็คือไม่ได้นะครับผมเราต้องมา craft ตรงนี้ก่อน ให้เป็นสีที่เราอยากจะได้แล้ว เราค่อยมาทำเป็น NFT เพื่อเอาไปขายในตลาดนะครับผมเราข้ามขั้นตอนไม่ได้เนาะ คือเราต้อง craft เป็น NFT ธรรมดาก่อนเป็นสีธรรมดาก่อน แล้วก็ถ้าจะไปขายก็ต้องมาทำเป็น NFT ทีหลังนะครับผม โอเค เอาละครับผมเมนูต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับผมก็คือเมนู craft ของนะครับผม ก็ เราไม่ไปดูตรงที่ craft เนาะเรามาดูตรง quest เลยดีกว่านะครับผม ตรงนี้นะครับผม มันก็จะได้เป็นเงิน ของ Kawaii นะครับผม Island นะ KWT นะครับผม Kawaii Token นะ นี่นะครับผมคือถ้าเกิดเป็น quest 2ชิ้นก็จะได้ประมาณ100กว่า Kawaii นะ quest ชิ้นเดียวก็จะได้ประมาณ30ถ้า quest ง่ายนะครับผมถ้า quest ชิ้นเดียวที่เป็นทำ2อย่างก็จะได้ประมาณ60นะครับผม แล้วก็ ของนะครับ เวลาเราจะ ถอนของจากตรงนี้ออกมานะผมของ craft นะ ก็ยังเสียค่าแก๊สอยู่นะครับผม ก็ ค่าแก๊สที่ถอนออกมาเนี่ยมันประมาณ สูงสุดก็น่าจะประมาณ 0.004 นะ ไม่เกินนี้นะครับผมแต่ผมจะคุมให้อยู่ประมาณ 0.0035 ไม่เกินนี้นะครับผมจะพยายามไม่ให้เกินนี้นะ ครับผม แล้วก็รับของ รับ quest เวลาส่ง quest แล้วก็เวลารับตังค์นะครับผมก็ยังต้องเสียค่าแก๊สอยู่นะครับผม ค่าแก๊สตรงนี้จะน้อยกว่าตรงรับของตรงนู้นนะครับผมตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 0.0008 ประมาณนี้ครับหรือไม่ก็ 0.001 นะโดยประมาณนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก คลังเก็บของ เราสามารถลบอันที่เราไม่ใช้ออกไปได้แล้วนะครับผมก็คือสามารถ discard ออกไปได้เลยนะครับผมอันไหนที่เราแบบคิดว่ามันยังไม่ใช้งานหรือว่ามันเต็มอยู่ก็เอาออกไปได้เลยนะครับ มีอะไรอีก อ๋อผมยังไม่เข้าไปดูส่วนของนี้เลยนะครับผม ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม อ๋อนี้ add friend ครับไม่เกี่ยวกันก็คือยังไปได้ แค่ random visit แค่นั้นนะครับผมตรงอื่นก็ยังไปไม่ได้เนาะ มีอะไรอีกเอ่ย ไปดูตลาดกันหน่อยดีกว่านะครับผม ตลาดตอนนี้ มีหญ้าเขียวเข้ามาขายแล้วนะครับผม หญ้าเขียวก็อยู่ที่ประมาณ147 US ดอลลาร์นะครับผม
Wow.
สัตว์นะครับมาดูราคากันหน่อยนะดูไม้ก่อนเลยนะครับผม ไม้อยู่ที่300นะครับผมราคาขึ้นไปเยอะมากเลยนะแล้วก็ พลาสติกนะครับอยู่ที่140 137เนาะ ตัวไหนแพงอีกครับเหล็กนะครับผมเหล็กอยู่ที่231นะ คือเหล็กกับไม้นี่ราคาไม่ลงเลยนะครับผมมองว่าคนจับตอน ราคาสูงนะครับผมมันก็เลยทำให้ตลาดตอนเนี้ย เขาไม่ปล่อยขาดทุนกันอยู่แล้วครับเขาเอามาปล่อยเขาต้องปล่อยในราคาที่เท่าทุนเขาหรือไม่ก็กำไรนิดหน่อยนะครับผม
Okay.
ส่วนตัวอื่นก็ราคาไม่ขึ้นเท่าไหร่นะแต่ผมว่าทุกตัวสำคัญหมดนะครับผมเพราะว่า quest มันวนนะไม่ใช่ quest ทำเฉพาะ อันใดอันนึงนะครับผม quest มันวนอยู่นะครับผม ดูไข่ขายได้ไหม ไข่ยังขายไม่ได้นะครับผมแต่ก็ มองว่าไข่ไม่ต้องขายก็ได้นะครับผมเอาเป็นสีมาขายดีกว่าไข่กับผลไม้นะ เพราะว่ามันถ้าเกิดเอามาขายแล้วเสียค่าแก๊สเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มนะครับผม
Okay.
แล้วก็ ต่อไปนะครับผมนี่เขามี stake แล้วนะครับผมเหรียญ Kawaii Token นะ นี่นะครับผม ก็มี stake แบบ Kawaii อย่างเดียวนะครับผมก็ stake อยู่นะมันได้แค่ 47% เองนะครับผม แล้วก็มี Kawaii Token กับBNB นะ นี่ครับผมเอามา stake ได้นะคนที่แบบ ยังไม่เอาตังไปหมุนทำอะไรนะครับผมก็มาใส่ไว้ในนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนสรุปค่าใช้จ่ายเนี่ยผมก็สรุปไว้ให้แล้วนะครับผมตามนี้นะ ผมย่อจอแป๊บหนึ่งนะครับผม ย่อแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะมองเห็นกันเนาะ โอเค คือของที่ผมเพิ่งทำไป quest ที่เพิ่งส่งไปนะครับเป็นทำใช้ของ2อย่างสี2อันนะครับผม ก็ทำอย่างเดียวส่งเลยก็คือตอนที่ทำของถอนของออกมามันใช้ BNB ตอนนี้นะครับผม 0.0035 อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ รับรางวัล ก็เป็น 0.00009 นะครับผมนี่ผมก็ราคาโดยประมาณนะครับของครับผมใช้12นะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมเดาเอานะ ครับผมน่าจะประมาณ12แหละ นะครับผม ส่วนทำเสร็จแล้วได้มาก็คือ34ไม่ใช่34ครับผมได้มา62นะ62เพราะว่า34เนี่ยคือใช้ของชิ้นเดียวแล้วก็ใช้สีแค่อันเดียวนะมันจะได้34นะแต่นี้ใช้2อย่างนะครับผมใช้2ชิ้นไม่ใช่2อย่างนะครับมันก็เป็น62นะ ใช้สี2ขวดใช้ พลาสติก2อันนะครับผม แล้วก็มาดูยอดนะครับผมอย่างนี้ BNB ตอนนี้นะครับผมอยู่ พูดเหนื่อยเลย BNB ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 15,285 ต่อ 1 เหรียญเนาะแล้วก็ Kawaii Token นะครับอยู่ที่ 4.2 บาทนะครับผม เงินได้ก็คือ260นะครับผมอันนี้คือเงิน Kawaii 62 เหรียญที่ได้นะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็ใช้จ่ายไป117 บาทนะครับผมอันนี้คือเป็นเงิน BNB กับเงิน Kawaii ที่ใช้ทำของนะครับ กำไรอยู่ที่142 บาทนะครับผม สำหรับ quest ในราคา62นะ แล้วก็ผมมองว่าตัว Kawaii ถ้าเกิดเขายังคง เหรียญไว้ในระดับราคา4 บาทได้อยู่นะครับผมแล้วก็ BNB มันไม่ขึ้นหนักไปจนถึงประมาณ 20,000 นะ น่าจะมีกำไรกันอยู่นะครับผมก็ต้องดูกันอีกทีว่าราคาเหรียญ Kawaii จะลงไหม BNB จะพุ่งไหมนะครับผมเพราะว่าค่าแก๊สที่ดูแล้วก็ยังรับได้อยู่นะตอนนี้นะครับผม แล้วของที่ผมทำอีกอันนึงที่ quest กำลังทำอยู่ก็คือ ใช้พลาสติกอันเดียวใช้สีอันเดียวนะครับผมได้ในราคา34เหรียญนะครับผม34เหรียญ Kawaii นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือถอนของ1อย่างรับรางวัล1ทีแล้วก็ craft ของ1ครั้งนะครับผมแล้วก็ส่ง quest เลยนะ ก็จะอยู่ที่ 25 บาทนะครับผมต่อ1 quest นะ ก็ยังมีกำไรกันอยู่นะครับผมณตอนนี้ เพราะว่าผมมองว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเหรียญคาวาอี้ราคายังไม่ลงแล้วก็ BNB ยังไม่ขึ้น เราก็ยังพอที่จะ มีกำไรกันอยู่บ้างนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับผมสรุปสั้นๆ patch ใหม่แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โอเคครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันครับผม